สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพร้อมสาวสีครับมื้อนี้ บรรยากาศในมื้อแลง แลงส่ำใด
แลงตะเว็น
เกือบมืด <laughs> ตะเว็นตกดินซุมลาวนะครับ เกือบมืดนะครับ มา มื้อนี้นึ่งไก่ นึ่งไก่สมุนไพรสองโตเด้อพี่น้อง บ่เบิดดอกคือ อู้ เหลือง เหลืองแอมแต้มแบบยังอุ่นๆ บ่อุ่นนี่ฮ้อนเลยแหละ
เหลืองอร่ามงามตา
เหลืองอร่ามงามตากับผักหลายอย่างนะ ผักชี ผักสะระแหน่ ผักกรอบ บักถั่ว บักแตง <laughs> หลายอย่างกับน้ำจิ้มแบบจวดจ๊าดเลยพี่น้อง มา บ่หลายห่าง ลงมือเฮาตั๊ว อ่ะ แหนคือนั่งกินเลย
โอ้ย ขาใหญ่
ให้ขาใหญ่ เอา ดนๆ จังได้มา สาวสีจังเพิ่นจังได้มาครับพี่น้อง โอ้ ค่ำมืดแล้วเพิ่นยังบ่เข้าเฮือนเข้าฮังเพิ่นอยู่บ่
เพิ่นออกหากินตลอดเวลา
ออกหากินตลอดเวลา หัว จังใดกันนี่ มาพี่น้องมา นะ เอาน้ำจิ้มยับไปทางเจ้านี่ เจ้าบ่มักบ่
มักเบิดนั่นล่ะ
นัวดีครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ เอิ้นอยู่ซุมื้อซุมื้อแต่บ่ได้มากินนำว่าติ <laughs> ไปตอมทางพุ้น มื้อนั้นอบโอ่ง มื้อนี้นึ่ง นึ่งสมุนไพร
สมุนไพร
คุยเป็นโอยเลย
คุยโลด
บ่ทันได้กินผักเลย เขาบ่ทันได้กินผัก
เอ้า คือบ่กิน
กินก่อน หลายมื้อหลายเว็น เพิ่นบ่ได้มานำ
ติดภารกิจ เดี๋ยวไปเข้าเวร
เท่านั้นเนี่ย เข้าเวรโรงเรียนพี่น้อง ช่วงสงกรานต์ก็บ่ได้มานำ ช่วงนั้น นึ่งมันสิบ่แห้ง <laughs> มันบ่มีน้ำ
น้ำบ่หลายเนาะ บ่ได้ซดเจ้า บ่าวท้าวบ่ได้ซดเด้อพี่น้อง
บ้าเดี๋ยว
<laughs> มันซดบ่หลาย
ซดแจ่วพี้ติ
ซดแจ่วพุ้นล่ะเจ้า อ้าว ขานี่ให้เจ้า
ตัวนี้มันตัวใหญ่ เอาไว้นี่ก่อน แน่ๆๆ
แน่ๆๆๆ อยู่
แสดงว่ามาเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ เป็นคู่ปรับกันกับฝูงบินต่ำ
<laughs> พี่น้องว่าเปิดคลิปใดมาเร็วกันแต่กับฝูงบินต่ำ
เร็วตั๊ว <laughs> มาดีคักเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ไต้ไฟคือเก่าครับพี่น้อง คันบ่ไต้ไฟนี่ โอ้ย แนมบ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย
มุมมืด
มุมมืด งั้นคือนั่งกินเบิ่ง
หนังจีนเขาเหินฟ้าแหนพุ้นตั๊ว เขาบ่ได้นั่งแหน แต่เขาเหินฟ้าแหน
เหาะเนาะ
ลองเบิ่งดูจ้ะ เหินฟ้าแหนเบิ่งดู ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
หนังของไทยนี่หายตัวปิ้งเลย
หายปิ้งแนวใด แวบเดียวหมดว่ะ
โอ้
ก็บ่เอาหนังจีนดอก เอาหนังไทยนี่ล่ะ
ได้แล้วหั่นน่ะ ตัวนี้บ่ เออ ว่าแต่ให้หมู่แหน บ่าวท้าวก็บ่กล้าคือกันเด้อพี่น้อง มันใหญ่ <laughs> พุ้นน่ะ แต่ว่าซดน้ำจิ้มมันจั่งนัว เอาบ่จักบาด
ข้อยบ่มักซด <laughs> ข้อยย่อถ้วยโลด <laughs> มันเปื่อยดีเนาะ
เปื่อยแล้วเนาะ แล้วก็มันยังฮ้อนๆ อยู่ไง เบิ่งก่อนนะ แห้งโลดเนาะพี่น้องเนาะ
ปีกมันเอาไว้นี่ก่อน
ตัวเก่าอะไร
แน่ๆ แน่ๆ อยู่
อย่างมัน
ย่านมันดีดใส่ตาบ่าวท้าวพี่น้องเอ้ย
บ่ดีดอก
ไป
เนี่ย
คาแข้ว
คาแข้ว สมุนไพรเน้นๆ นะ เอ้า มาอีกแล้ว
จักหน่อยเพิ่นสิลงอ้าปากงับซะดอก
ค่ำแล้วเพิ่นก็ยังบ่เข้าเฮือนเข้าฮังเพิ่นอยู่ บรรยากาศยามมื้อแลง มื้อนี้อึ้งตึงเลยพี่น้อง เอามาฝากพี่ตอนน้อง เบิ่งข้างหลังเป็นทุ่งนา คันว่ายามมื้อแลงเป็นหยังมันคือแจ้ง ไต้ไฟแล้วพี่น้อง
คันสมัยตะกี้ก็ไต้กระบองแล้วเนาะ
ลูกชายอยู่กับไผล่ะ
จัก อยู่ผู้เดียวว่ะ
อยู่ผู้เดียว หมู่เมือเบิดบ่
หมู่เมือเบิด ลูกสาวก็บ่นอนนำ ไปนอนนำเอื้อยนำป้าพุ้นแหล้วพี่น้องเอ้ย ม่วนหมู่ กำลังม่วนหมู่
เป็นหยังแหละ เอิ้นมาเข้ากล้องนำบ่มาจักเทื่อ อาย
ก็หนูอาย
ส่ำว่าสิถ่ายรูปก็ยังถ่ายยากเนาะ โอ้ย เอาเนาะ แต่ว่าหยำยากจักหน่อย
จักหน่อยฝนตกห้วยเอากาเอามุ้งเลยเนาะ
เนาะ นั่นคือตะกี้เนาะ เสียงปงงัวปงควายยามมื้อแลง ฝนตก ปงเล็งปงเล็ง
เดี๋ยวนี้เด้อสาว แตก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 
โอ้ย เสียงรถแตก เสียงรถไถแหละพี่น้อง ตรงนั้นก็บึ้นบึ้น ตรงนี้ก็แตกแตกแตกอยู่เพราะว่าน่ะ
ควายอยู่ แต่ว่าเป็นควายเหล็ก
กุดจี่กุดหยังก็หายากเด้อพี่น้อง คุมื้อ
บ่แม่นควายหนัง บ่มีควายหนังควายเขา
ถั่วยังหลายบ่ จะไปเก็บบังหัน
บักถั่วอยู่ข้างบ่
เปื้อนจักหน่อยเด้อพี่น้อง ถั่วอยู่ข้าง
ล้างอยู่ เห็นว่าก็ได้ เก็บมาข้อยก็ล้างอยู่
เขาบอกว่าข่อยนี่เปื้อนจักหน่อย เขาว่าลุย <laughs> ลุย 5 นิ้วเลยแล้วพี่น้อง
5 นิ้วบ่ ข้อยว่ามัน 10 นิ้วเด้อเจ้า
10 นิ้วสองข้างแม่นบ่ สองข้าง 10 นิ้ว ซั่นตั๊วเนาะ
เครื่องมันอยู่นี่
ถ้าเอือบนัวๆ บ้านบ่าวท้าวเอิ้นว่าเอือบเนาะ หมักนัวๆ นะ โอ้ย แซ่บปานหยังแล้วพุ้นน่ะ บ่ได้กินโผเลย
เออ กินโลด
กินคำใหญ่
ช่วงนี้กระเพาะข่อยมันบ่อัน จากคนกินน้อยอยู่แล้วนะพี่น้อง เดี๋ยวนี้แฮงกินน้อยกว่าเก่า เพราะว่ากระเพาะบ่ค่อยอันนั้นปานใด
เป็นหยัง บ่หลับ
อยากเป็นท้องอืดท้องยึง สิเป็นคือบ่าวท้าวว่าบ่จักพี่น้อง บ่ค่อยกินผักนะคะ
ซดแจ่วมันยังคัก
ซดรสแจ่ว กินหลายแน่ก็แต่ทุเรียนแหล้ว ทุเรียนนี่มา 3 โล กินบ่ 3 โลเลยพี่น้อง
น้องมือข้างใน เจ้าอยู่บ่ข้างใน นี่แหละพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นว่า อย่ากินว่าซั่น
เว้าหยาบเว้าอึ้งบ่
เว้าหยาบเว้าอึ้ง โอ้ย บัดใหญ่มาพี่น้องยังฮู้ เพราะว่าหยัง แนวมันแซ่บ เพิ่นตั๋วแล้ว
อุบายผู้เฒ่า
เล็บงูน้อยคือกัน เพิ่นตั๋วกิน
ข่อยถอยเลยเด้
หืม
ถอย
เท่าไหร่
ช่วงนี้กินกะสั่งเจ้าของเลยพี่น้อง กินหลายบ่ได้ มันกระเพาะบ่ค่อยดี กินโลดเจ้า ก็สินั่งทาน
ใส่
ใส่
คุย
เจ้าคือบ่เอาลงแล้วก็บ่วงซด
ซดบ่ได้
ซดบ่ได้บ่ มันเป็นอันนั้นบ่ มันยาว เบิ่งผักทางสาวสียังอยู่คือเก่าพี่น้อง
มันเหลื่อมๆ นี่มันติ ยิงไฟ <laughs> ใต้ไฟพี่น้อง
อันเด้พี่น้องเบิ่งทางหลัง
ข้างหลังก็เห็นอยู่ดอก จักหน่อย
พอปูๆ
แม่น เพราะว่าค่ำมามันมืดโลดตั๊ว
แต่เป็นหยัง
บ่ว่าอยู่ทางใด
ว่าแต่ค่ำมาแล้วก็มืดโลด คือกันกับกินนี่แหละ
กินแล้วอิ่มโลด
กินแล้วอิ่ม แต่ก็มีอยู่ได้กินแล้วบ่อิ่มหั้นนะ กินแล้วมันเบิดก่อนมันบ่อิ่ม
อิ่มแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เด้ยังอยู่ปีกหนึ่ง
ปัจจุบันบ่าวท้าวกินผู้เดียว
ก้นมันเจ้ากินอยู่บ่ ตูดมัน ตูดไก่
กิน นั่นแหละ
นี่ดิ
พี่ ไตมัน
ตูดมันนี่ โบราณเขาว่ากินตูดไก่เข้าในบ้านมันอายบ่
เอาหม่องมัน อายหยัง โอ้ย
เข้าในบ้านอยากอายผู้อยากอายคนเพิ่นว่า แบบอยากอาย บ่กล้าเว้านำผู้นำคนนะพี่น้อง
บ่แม่น
เอาก็ยังว่ากลอุบายผู้เฒ่าเพิ่น
เพิ่นตั๋วกิน
เออ เพิ่นตั๋วกิน <laughs> ปีกไก่นี่ก็บ่ให้กินเพิ่นว่า มันสิควักเอาผัวเพิ่นเมียเพิ่น
อ้าว บ่ จ้างว่า
เจ้าบ่จักซะบ่ โอ้ สิได้เสื่องไว้แล้วซะ เสื่องปีกมัน อยากนำอยู่ ข้อยกินบ่ได้ดอก สิไปคุ้ยแจ่วคือเจ้า ข้อยคุ้ยบ่ได้
เป็นหยัง
ข้อยบ่มักคุ้ยหยังวะ ข้อยมักยกโลด บ่แม่นยกถ้วยซดเด้พี่น้อง ยกถ้วยพุ้นแหละ น้ำจิ้มมันจาดหลายก็สู้บ่ได้เนาะพี่น้อง ฝนห่วยมาอยู่ได้เนาะบางเว็นน่ะ มันหักเอา
เอ้าตกหน่อยเดียว
ห่วยมา
อิหยัง
บินต่ำ
บ่เข้าเฮือนเข้าฮังเลย
มันสงสัยมันแบ่งกันมาบ่จัก ยามกลางเว็นก็อีกฝูงหนึ่ง ยามกลางคืนก็อีกฝูงหนึ่ง
แม่นบ่
เจ้าออกหากินยามกลางเว็นเด้อ ข้อยสิออกหากินยามกลางคืน คุยกันบ่จัก
เบิดแล้วบ่ไต สองไตหั่นตั๊วเนาะ สองโต
ยังแต่ไตข่อยนี่แหล้ว จอบอยู่พี่น้อง จักมื้อใดบ่าวท้าวสิจกไตเมียมากิน
ตับสิเสียก่อนไต
กินตับกินไต
ซดเครื่อง
แต่น้ำมันบ่หลายเนาะ ผู้มักซด
ตับปลอม
ตั๋วลูกตั๋วหลาน ตับ ตับ เพิ่นว่า มาเบิ่งมันบ่แม่นตับติพี่น้อง เลือด เลือดก้อน ไป
นั่งถ่าพี่น้อง
กินโลด กระเพาะคนเฮามันบ่ส่ำกันเนาะพี่น้อง โตใหญ่อยู่แต่กระเพาะน้อย บัดผู้น้อยๆ บัดกระเพาะบักใหญ่ กินลงเท่าใดก็บ่อิ่มจักเทื่อ
อ่ะ เดี๋ยวจะถ่า
คาแข้ว
คาแข้ว โอ้ย ยังบ่ทันนอนอยู่ เอ้า เรียบร้อยพี่น้อง มืด มืดซุมลาว แต่ก็ทางหลังก็พอแนมเห็นส่ำหนึ่งนะครับ บ่ถึงกับว่ามืดแฮง ตอนนี้จักโมงบุล่ะ นาฬิกาบ่
พุ้นละสิพอทุ่มหนึ่งละ
แม่น ก็ 6 โมงกว่าเกือบทุ่มหนึ่งนะครับ เอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับ มื้อนั้นอบไก่ อบไก่อบโอ่ง สาวสีเพิ่นบ่ได้มากินนำ มื้อนี้นึ่งไก่เพิ่นว่า ป้า คือเป็นตาแซ่บแต่ว่าเอามากินนำกันแซ่บๆ เบิ่ง เผื่อมันแซ่บ เพิ่นก็กินได้บ่หลายดอกพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพิ่น
กระเพาะบ่ค่อย
กระเพาะบ่ค่อยดี หนึ่งนะครับ แล้วก็เพิ่นก็กินน้อยอยู่แล้วนะครับ ส่วนบ่าวท้าวก็กระเพาะบ่ค่อยดีปานใดครับ แต่ว่าก็
กินคือเก่า
กินหลายคือเก่าครับพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเวลากินนี่บ่าวท้าวมันก็หยุดบ่ได้เนาะ คือความแซ่บมันบ่เคยปรานีไผเพิ่นว่า เอ้า พี่น้องหลายคู่หลายคนนะครับ เพิ่นกะเห็นแจ้งข่าวแจ้งข่าวมานำนะครับ เรื่องของช่องสำรองอิหยังนี่ล่ะ บ่มีครับ บ่าวท้าวบ่มีช่องสำรองนะพี่น้องเด้อ มีช่อง
ฟ้าเหลื่อม
ทาง YouTube ก็คือ Hagna Channel ช่องเดียวนะครับ ผู้ติดตาม 2 ล้านกว่านะครับ แล้วก็ทาง Facebook แฟนเพจนะครับ ก็ประมาณ 3 ล้านกว่านะครับ ผู้ติดตาม
TikTok ได้เล่นอยู่บ่
TikTok บ่มีครับพี่น้อง บ่ได้เล่น TikTok พี่น้องไปเห็นอยู่ใน TikTok บ่แม่นช่องบ่าวท้าวครับ เขาก๊อปไป เป็นหยังคือบ่จัดการ มันก็เรื่องของจั่งซี้เนาะนะครับ มันก็จัดการยากแน่ ถ้าเฮาบ่ได้ เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ โอ้ มันหลายอย่าง มันหลายขั้นตอน แต่ส่วนใน Facebook แฟนเพจหนึ่ง แล้วก็ใน YouTube ก็สามารถจัดการได้นะครับ แล้วก็มีช่องหนึ่งเป็นภาษาเวียดนามนะครับ เอาไปลงเป็นช็อตวิดีโอหรือว่าวิดีโอช็อต นั่นก็บ่แม่นของบ่าวท้าวนะครับ ก๊อปแล้วก็บ่ได้ขออนุญาตนะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับ ไปเห็นนะครับ ถึงบ่แม่นก็ฝากพี่น้องแหน่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะครับ ฝากรายงานเพิ่นนำแหน่ <laughs> เนาะ เอาไปแบบ คือผลงานไผ ไผก็ฮักก็หวง เพราะเฮาเฮ็ดเฮาลงทุนเนาะพี่น้อง บางคนว่า เอ้ย อิหยังส่ำนี่ เขาเอาไปโลด แม่นหยัง แม่นแล้วครับ บ่ได้มาลงทุน บ่ได้มาเฮ็ดนะครับ กว่าสิได้มาแต่ละคลิปแม่นบ่
แม่น
ผิดกันกับคนเฮ็ดซอยกับปานนั้นนะครับ เถียงกันกับปานนั้น <laughs> นี่ล่ะนะครับ ก็เว้าให้พี่น้องฟังนะครับ เว้านัวหัวม่วนนะครับ จริงแล้วก็บ่ได้มีหยังหลายนะครับ บ่ได้มีหยังมากมาย ก็ฝากพี่ต้อนน้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ดนๆ สาวสีจั่งได้มากินนำ ดนๆ จั่งได้มานั่งนำ ก็พี่น้องหลายท่านเพิ่นก็ถามหาอยู่นะครับเนาะ เอา บรรยากาศยามมื้อแลง บรรยากาศยามค่ำ แบบเงียบๆ แบบมิดซีรี
มิดซีรี
แม่น เอามาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่านะครับ ฝากพี่น้องคือเก่านะครับ นึ่งไก่สมุนไพรนะครับ นึ่งไก่สมุนไพรเหลืองแอมแต้ม เนื้อนุ่มๆ น้ำจิ้มรสเด็ด จักเด็ดบ่เด็ด ซดว่าซั่น
จักเด็ดบ่เด็ด เผ็ดหูพาหูพา
เผ็ดหูพาหูพา แซ่บๆ นะครับ ฝากพี่ต้อนน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวหน่อยนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ